Be just fine. You and I just use a little patience. Said sugar, take the time, 'cause the lights.
หลังจากนโยบายปรับขึ้นค่าแรง 300 บาทต่อวัน โดยเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2556 ส่งผลให้ธุรกิจหลายแห่ง โดยเฉพาะ SME ในจังหวัดขอนแก่นบางรายทยอยปลดพนักงาน บางรายคอยปิดกิจการหลังสู้ภาวะดังกล่าวไม่ไหว ทำให้ประเด็นนี้เป็นที่น่าจับตามองว่า SME รายใดสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ แสดงว่าธุรกิจนั้นสามารถอยู่รอดและประคองกิจการได้ต่อไป นายวิทูล กมลนฤเมศประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น ออกมาฟันธงว่าไม่เกินครึ่งปี SME ในขอนแก่นกว่า 98% อาจโดนพิษค่าแรง 300 บาท แต่นโยบายดังกล่าวเพิ่งเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา จึงยังไม่สามารถบอกได้ทันทีว่ามีผู้ประกอบการในจังหวัดขอนแก่นหรือภาคอีสานได้รับผลกระทบกันมากน้อยแค่ไหน แต่ได้ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าไว้แล้ว ว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการทุกประเภทแน่นอน โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME
หรือที่เราเรียกว่า SME กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าห่วงที่สุดครับ กลุ่มนี้เนี่ยโดยธรรมชาติของผู้ประกอบการกลุ่มนี้เนี่ย จะมี สถานภาพทางความมั่นคงทางการเงินค่อนข้างต่ำนะครับผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยเวลาประกอบการไปแล้วนี้เนี่ยผลกำไรในแต่ละเดือนนี้เนี่ยเขาจะเพียงพอเพียงแค่ เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองนะครับจ่ายดอกเบี้ยธนาคารผ่อนเงินกู้ผ่อนรถอะไรก็สุดแล้วแต่ที่เขามีหนี้สินอยู่สุดท้ายแล้วผลกำไรแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะเหลือเงินน้อยมากที่จะเป็นเงิน
ขณะที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดขอนแก่นอินเตอร์การเมนต์โรงงานที่ผลิตเสื้อผ้าตามสั่ง ต้องขึ้นป้ายประกาศเพื่อแจ้งลูกค้า ถึงเหตุผลของการปรับขึ้นราคาสินค้า ว่าเป็นผลมาจากการปรับขึ้นค่าแรง 300 บาททำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าเพิ่มขึ้น ทางโรงงานจึงจำเป็นจะต้องปรับราคาสินค้าขึ้นเช่นกัน นายวุฒิไกรสุวรรณวานิชผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดขอนแก่นอินเตอร์การเมนต์บอกว่าสิ่งที่ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือ คือค่าชดเชยในส่วนต่างๆของค่าแรง และอยากให้รัฐบาลช่วยนายจ้างด้วย
ครับจริงๆแล้วผมเองเนี่ย หนึ่งก็เป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าใช่ไหมครับในนามขอนแก่นอินเตอร์การเมนต์บอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากค่าแรง300 บาทมากที่สุด เพราะในบรรดาอุตสาหกรรมทั้งหมดที่มีในประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเป็นอุตสาหกรรมซึ่งใช้แรงงานมากที่สุด เสื้อหนึ่งตัวต้นทุน100 บาทเนี่ยจะอยู่ที่ค่าแรงประมาณ20 กว่าบาท นะครับอยากให้รัฐบาลช่วยในปีที่1เนี่ย 5% เพราะกระเป๋าช่วยนายจ้าง แล้วพอปีหน้าก็ช่วยกันครึ่งหนึ่ง ปีถัดไปก็สลับกันนะครับนายจ้างก็จ่าย 75 รัฐบาลช่วย 25 วิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่รอด และไม่กระทบกับผู้บริโภคมากนัก แต่ถ้าไม่ได้ สุดท้ายนายจ้างส่วนหนึ่งจำเป็นต้อง ปรับราคาสินค้าขึ้นเป็นวิธีสุดท้าย เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยถึงติดป้ายหน้าโรงงานเพื่อบอกกับลูกค้าทุกคนเพราะลูกค้าเอ๊ะทำไมต้องขึ้นราคาจากปีแล้วผมบอกว่า เนื่องจากนโยบายของรัฐบาลในการปรับค่าแรงขึ้นมีผลกระทบต่อต้นทุน
สำหรับนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 300 บาททั่วประเทศ เป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้ใช้ในการรณรงค์หาเสียงในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งนายวิทูล กมลนฤเมศประธานสภาอุตสาหกรรม ได้กล่าวเพิ่มเติมว่านโยบายดังกล่าวออกมาโดยไม่มีมาตรการรองรับ ส่งผลให้ภาคการผลิต ส่งผลต่อภาคการผลิต การส่งออกและภาคการลงทุนอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังคงเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทย ว่าจะสามารถช่วยประชาชนได้จริงมากหรือน้อยเพียงใดธงชัยมนตรีถ่ายภาพสาลิสลาเทียนจันทึกและทีมข่าว Home Tv รายงาน
Be just fine. You and I just use a little patience. Said sugar, take the time, 'cause the light.